ร้อยสามสิบ
ครับ อ๋อขอทำต้มยำกบเนาะ ร้อยเดียวร้อยเดียว
ร้อยเดียว
ครับ
สองกิโลเกิน
ต้มส้มได้เลย
อ๋อ
โอ้หัวเจ้า
งัวเนาะขายใต้ต้นไม้
ไม่หวาน
น้องทำอาหารเนาะแม่เนาะ
ครับรับควาย ตัวใหญ่จริงๆ สวัสดีอำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่นะครับก็ตอนนี้เราจะมาเที่ยวตลาดที่ใหญ่ที่สุดในจังหวัดเชียงใหม่ทักทายคนนี้สวัสดีเจ้า
สวัสดีเจ้าสวัสดีที่ตลาดทุ่งฟ้าบดเนาะตลาดนัดวัวควายทุกวันเสาร์
ครับ ครับ โอ้
ตีสี่ถึงเที่ยงเที่ยงตอนนี้เรามาสิบเอ็ดโมงกว่าคนยังคึกคักอยู่นะ
โห
Beerทริป
ครับ
มาตามหาวัตถุดิบสำคัญจะไปทำอาหาร
อ๋อสวัสดีครับเดี๋ยว อ๋อสวัสดีครับสวัสดีครับอ๋อน่าจะรู้จักแล้วด้วยอ๋อครับขอบคุณมากครับ
เจอเอฟ ซี ข้ามถนนมาก็ทักทายกันไปเนาะเจ้าขอบคุณเจ้านาคที่ช่วยดู
ครับ อ๋อ ครับ
ช่อง Beerทริปเนาะวันนี้พามาเดินช่วงใส่ใกล้เที่ยงแล้วกันนะ
น่าจะใกล้วายแล้วแต่ว่ายังคึกคักอยู่
เผื่อสำหรับใครที่มาแบบสายๆตื่นสายๆมาเดินช่วงนี้ก็ยังมีของขายอยู่เจ้า
ครับ ครับ
เราไปดูโซนของกินพื้นบ้านก่อนนะคะ
ได้เลยนะครับใครที่ตื่นเช้าไม่ทันมาเที่ยวสายๆก็ยังทันอยู่นะครับ
มา
ป่ะ ลุยเลยดีกว่าครับโอ้โห
ที่นี่มีของขายหลากหลายมีเสื้อผ้ามีรองเท้ามีของกินของพื้นบ้านผักต่างๆ
ครับ
เยอะมากที่สำคัญวัวควาย
ใช่เป็นตลาดที่ขายวัวควายขายของมือสองอาหารการกินเยอะแยะมากมายมีหลายโซนนะครับ
ค่ะ
มีโซนบ้านๆท้องถิ่น มี หลากหลายให้เลือกสรรนะครับเดี๋ยวเรามาติดตามรับชมกันนะครับว่ายามสายนี้จะมีอะไรบ้าง
มันยุ่งมันเหยิงหน่อย
ขนมเบื้อง
เบื้อง หอมๆเลยเนาะครับเดินดูก่อน
นะคะคนจะมาตั้งแต่ตีสี่ตีห้าแล้วนะ
ใช่
ขายกันแล้ว
ดูซิว่าคุณเนี่ยจะเลือกไปเที่ยวโซนไหนป่ะ
โซนพื้นบ้าน
ครับ
ตอนนี้ ขนมจ๊อก
ของก็เริ่มจะ
นี่แหละโซนพื้นบ้าน
หมดแล้ว
ไปซ่อหา น้องวัวน้องควาย
อ่ะเดินละเลาะโซนนี้เลยเนาะ
แล้ว
ครับ
โซนพื้นบ้าน ปลาหมอเนาะเอาไปปิ้งหอมๆเนาะ
โอ้ ปลาหมอเนาะ
เจ้า
ปลาหมอปลาช่อนโอ้นี่นะ
ครับ ปลา
ช่อน
ร้อย
ช่อน
นะ
สามสิบเนาะ
ร้อยสามสิบ
ครับ
เจ้า
อ๋อ
อันนี้หกสิบบาท
ครับ
โอ้ปลาหมอ
ซอกคนเดียวครับนี่
หกสิบหนอง
อ๋อครับมา
ใช่
ภาพมาอันนี้ตอนนี้น่าสนเดี๋ยว
<laughs> ครับ
เจ้า
เดินรอบกันเนอร์
เจ้า
ครับเดินดูก่อนเนอะ
นาทีสุดท้ายเดี๋ยววน
เดี๋ยวกลับมาทีหมดละ
โซนนี้จะมีผักพื้นบ้านเยอะแยะเลยนะคะ
<laughs> ครับ
นี่ที่เด็กผักบุ้งนะ
เผลอแป๊บเดียวไม่ได้เดินมาเกือบปีแล้วมั้งเนี่ย ครับ
ที่นี่ปลาหมอก็มีหลายร้านเลย
โอ้มีหลายเจ้านะ ปลาหมอตัวใหญ่เนาะ
ตัวใหญ่กำลังดีนะหกสิบปิ้งคนเท่าเนาะ
ใช่ ครับ เหลือกล้วยด้วย ครับ ไปเดินต่อ
อืมตรงนี้ไหมซอยนี้ปะ
ไปไปเลยครับ กบนะครับออกไปทำต้มยำกบเนาะ ครับ
มาจะได้มาจะได้จ้ะแม่
โลละสาวห้าเลยลูกสามห้าสาวห้าดะเลย
ฮะ
ไม่ใช่
อ๋อซื้อป่อ
เออลามนะลูก
คนเฒ่าชอบกิน
คนเฒ่าแก่มากเนาะ ครับ
ปลาส้มก็น่ากินฮะไปทอด
ปลาส้ม
อันนี้จิ้ม ร้าน
มันน่ะ
ไหนจ้ะ อ๋อเส้นทันเหรอ
เออเส้นเส้นกูน่ะ
อ๋อดูก่อนครับ
อ่า
เส้นวันกูเส้นเดินนั่งหันของน้อยๆอ่ะ
ได้ค่ะ
ก็ยังคึกคักอยู่เนี่ย
มีไก่อยู่นี่ตัวหนึ่ง
ครับ เราเคยมาประมาณตีสี่ตีห้าเนาะกลัวไม่ทัน แต่จริงๆอ่ะมีถึงเที่ยงวันเลย
เที่ยงวัน
ใช่
ของยังขายเยอะอยู่นะ
เจ้า
อ่ะมาเดินต่อ
ก็น่ะหนีนี่นะลูกนะถ้าจิ้นควายนะนึ่งกานี้กา
ครับ
อะไร
ก็ที่ห้องน้ำนี่เหรอเดี๋ยวแยกกันเหรอ
อ๋อมีควายนึ่งมีอย่างตัว
อ๋อ
ถ้าใครได้สดๆมีร้านหันเนาะ
เออถ้าเป็นซอสเป็น
ครับ
ไปพอกันปะ
ไป
ถ้าเกิดควายนึ่งควายอย่างก็
ไก่เมืองปะค่ะ
ตัวเดียวเนี่ย
ไก่โต้
ชิงหรีด
ขีดหัว
ครับ
เอาไก่นะ
โอ้เหลือตัวเดียว <laughs> อ่ะร้อยเดียวร้อยเดียว
เอาตัวหนึ่งจ้ะ ร้อยเดียว
ครับ ครับมา
โชคดีเจ้ามินี่
ค่ะ
อ่ะหมดพอดีเลย
ลุงพร
หนึ่งร้อย
อ่าไม้แฟนหล่อ
อ่าได้แล้วอ่ะ ครับ
ไปไปฝั่งนู้นไปดูจิ้นวัวจิ้นควายเหลืออยู่หรือเปล่า
<laughs> ได้เลยครับ
เก็บละก้าผักชีต้นหอม
แกได้แล้วช่วยพ่อกันแล้ว มดประเดี๋ยวนี้ละ
หมากลี่ไม้
เออบะลี่ไม้อะไร ช่วยยังไง ช่วยอะไร
ครับ
ไม่ได้จิ้นนะแม่มีอยู่ก็หา
เก็บแล้ว
โอเคหมดแล้วเนาะ
โอ้
นี่มีแบบตุ๋นหาง เอาหางไปทำอาหารนะ
นี่เลย อ๋อนี่ไงครับมีหางอยู่ครับ
เจอนี่เอาไปที่ได้กี่ลำนะแม่
ต้มซุปต้มแซ่บลำ
ฮะ
จี้กันแล้วกัน
หนูบอกนี่บอก ก็มา
แอบสด
มาหาซื้อโฮกให้อย่าหมดแล้วเนาะ
นี่นี่นี่
ฮะ
ไปโฮกโฮกโฮก
เอากะมีกะ
อ๋อ
หางนี่ก็น่าสนนะเนี่ยต้นไหนค่ะ
ครับอันเดียวก่อน
คนละหางมันคนละสองร้อยปาท
จ้างพอลูก
โอ้นี่วัวก็ควาย
ควายไม่ลงเลย
หาหางควายเอาไปต้ม
ซุป
แซ่บ
แซ่บซุป
อ๋อ
นี่เขาทาย
แอบสนใช่ไหม
แอบสนนะจ้างก่อน
ครับ
เอาได้
อันนั้นงานมาโรตะไดน่ะ
สองร้อยลูก
อ๋อชั่งกิโลกันนะครับโอ้โห
อ๋อ
อันนี้มีกี่
สามร้อย
มีกิโลสามขีด
อ๋อสามขีดก็
สองร้อยหกสิบ
สองร้อยห้าสิบเนาะ
สองร้อยหกสิบ สองร้อยห้าสิบ
เจ้า จ้างต่อเหรอวะ
เอาเดี๋ยวก่อน
<laughs> จ้างต่อ
เอาเนี้ยไปทำอาหารต้มแซ่บเดี๋ยว
เอาเองได้แล้วใช่ไหม
ตัดก่อน
บาต้าบาต้าไปโชว์ก่อน
เอาไปโชว์
ไปทำอาหารโชว์เนาะ
โอ้อลังการเลย
โอ้ตัว
อันไหนงามป่ะอันนี้งามอันนี้หนักกว่าก่ะเอานะ
ได้หาง หางวัว
ไม่ใช่เต้าวะเนาะเนี่ย
เอานะเอานะ ลองทะเลาะนี่งามพ่อ
เอาลองลองเอาเนี่ย นี่งามแต่
เคยกินก็หางวัวนี่เป็นต้มนุ่มแล้วเนาะ
ตรงนุ่มแล้วปรุงน้ำจับก่อน
ครับ
สองกิโลเกิน อ้าวโอ้ยเอาบอก
อ๋อแม่แถมเพื่อ
แถมให้เลยเนอะคิดกิโลเกินเนอะ
อ๋อ
สามร้อย
โอ้หนักใหญ่ไปเอาเนี่ย
ใหญ่ไป
เอานี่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 
เอาอีกตะเกียนะ
เอาเอาเนี่ยเอา
สองร้อยห้าสิบนะ
เอาเนี่ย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 สนใจนะครับ
เอามันนักกว่าหันก่อนน้องว่าละ
อันนี้มาได้แถมไป
ไอ้พวกนี้อันนี้หน้ากากครับนี่
แถมตั้งห้าสิบบาท
เออนี่หน้ากากมัน
ไม่กลับ เดี๋ยวน้องถึงสิบบาท
หน้ากาก
เดี๋ยวกันแม่เนอะ แม่เดี๋ยวกัน แม่สองร้อยห้าสิบได้ละวัตถุดิบไปทำอาหารเนอะ
ครับ เปิดแป๊บเดียวได้ทั้งไก่ได้ทั้งหางวัว
ขายดิบขายดีเจ้
เจ้
นะครั
า
าขอบคุณหลายๆลูก
บนี่ โซนนี้อลังการนะเนี่ย
ตุ๋นเรียบร้อยตุ๋นกี่ชั่วโมงคะนี่
อ๋ออุ่นกำเดือดอากาศแต่ปรุงน้ำ
ห้าหกชั่วโมงแล้วแม่
ห้าหกชั่วโมง
จับลงกำเดือด
อันนี้คือตุ๋นมาเรียบร้อยแล้ว
คือสับสับสับต้มส้มได้เลย
อ๋อ
อันนี้กิโลเกินน้อง
ได้ละวัตถุดิบ
ครับ
ไปแล้วเราอันนี้ปลาจ่อย
สองอย่างด้วยความรวดเร็ว
ใช่หน้าหนาวหาอะไรกับแก้มกินเนาะ
ใช่ปะ
อ๋อนี่ไงโฮก
อ่ะ ไหนๆก็มาแล้วเดินดูหน่อยโอ้หกเนี่ย
โฮกต้มก็มีซอสตะไดนะคะนี่
เอาเลยค่ะ สดสามร้อยละ
ถุงโลนึงกะ
เจ้า
หกวัว
ถ้าถุงน้อยหั่น
วัว
หกวัวหกควายเนี่ย
ครึ่ง พวกหัวเจ้า
งัวเนาะ
เจ้า
ต้มมาอย่าปุเลยกะคะ
เจ้าถ้าต้มมามันก็จะไม่แยกกันละมันเป็นหกบ้านเฮา
อ๋อ
ซื้อฝากพ่อ
หกบ้านมาจากแบบปูขนาดนั้นเนาะ
จะหกเกิดมันจะมีภาษาฟูขึ้นมาอย่างเงี้ยอันนี้ก็แม่น
ครับ
สามร้อยแล้วสองก็สาม
สาม อันนั้นร้อยห้าสิบ
อ่ะไปยังตลาดแตกแล้วครับเผลอแป๊บเดียวได้หลายอย่าง
เอา เอานี่ก็ได้ฝากป่อ
อ่ะ
อันใดงามค่ะ
ไปฝากคุณพ่อสวัสดิ์หน่อย
แง้มเหมือนกันหมดอะแง้มเหมือนคนซื้อนะ
งามหมดอ่ะ
<laughs>
ซื้อของ
เผลอแป๊บเดียวนะ
ซื้อเนื้อเนื้อเลยท่านนี้
เออ ต้นคลิปนี่คือ
สามร้อยนะเจ้า
เจ้า
ได้เลยนะ
อันเนี้ยสารเนาะ
ครับ
ของกันมั้ง
เอาหนักๆเอาปุ๊บ
เนาะ นั่นแหละ
ใหม่เนาะ
อันนี้นี่ไม้ใหญ่
แดงๆเนาะ นี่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 เขาเลือกบัตรจ้า
ซื้อหกบ้านเฮาอ่ะตอนนี้ เนี่ยเนี่ยงามแล้ว
โอเคซ้อนให้น้องตัวเนอะ
เจ้าได้เลย
ได้ละ ได้แล้วนึกว่ามาบัตตันของดีเลย
ทันอยู่
โอ้
นะ
ใช่
เตือนนะถ้ามันเหมือนนอกกันน้องมาได้อะ
ของดีของอลังการนะ
มากาดวัวกาดควายต้องเอาหนู
ครับ
หกควาย
ใช่ พกวัว
หกวัววันนี้ได้วัวทั้งสองอัน
หกหัวเจ้าหกเกิดได้เออนะในตึงต้นเลย
ครับได้วัวแล้วก็ไก่
เออ
ตึง
ครับ
ขอบคุณเจ้า
ยังทันอยู่นะครับถ้า
มีเปิ้ลเอามาขาย
ใครมาเที่ยวนะครับ
มีเปิ้ลเอามาขายเยอะ
มีทุกวันเลยครับ
แม่
มีทุกวันเสาร์
มีทุกเสาร์ลูก
มีทุกวันเสาร์นะ
แต่ว่ามันจะมีนอกมีน้อยถ้ามันมีนอกมันก็เหลือให้อยู่
อื
อันนี้
ม
ปกติมันจะวันนี้มันได้มาอยู่ประมาณเกือบสามสิบโลอ่ะ
ได้กินอยู่นะ เดี๋ยวไปฝากพ่อให้พ่อจัดเมนู
ครับ
แซ่บๆ
ได้เลย อ่ะเดินต่อครับ
เดินฝั่งนี้
รอบนี้ คุณนกเอี้ยงได้ของใหญ่ไปทำอาหารเลย <laughs> ใช่รวดเร็วแล้วก็ของใหญ่
ซื้อด้วยความรวดเร็ว
โอ้ของกินสุก นะครับ ไปเดินต่อ
เราไปเดินฝั่งนู้นไหม
ครับ
ที่ขายลาบขาย
ได้
ของกินพื้นบ้าน ปลาแดดเดียวก็อร่อย
ปลาแห้งปลาบ้วง ครับ
หอมแดงใหญ่ นี่ก็เป็นโซนจักสาน
ครบ
มาที่นี่นะต้องเอาล้อเข็นมาเนอะ
ใช่
เพราะมีของขายของซื้อเยอะแยะ ฝั่งนู้นก็มีนะคะเบียร์
ครับ
เราเดินลงลงซอยนี่บอก
ไป
ได้
ไปเลยดีกว่า
ต้นกระบองเพชร
<laughs> เออตรงนี้ได้ feel เนาะ เนี่ยโซนของขายพื้นบ้านหน่อย ลัดเราตรงนี้หน่อยนะครับอ่ะไปหน่อยครับโอ้ปลา
นี่ ลูกตรงนี้
ปอปลาปอปลาครับ
ครับ
ปลาสดๆเลย
ปลานิลตัวใหญ่ๆครับ
สิบโลได้สามโลได้ครับเจ้าหนึ่งบุคคล
ปลาสดๆปลาหมอเนาะ
ปลาเยอะมากนี่ปลาช่อน ปลาช่อนก็เยอะ ปลาหมอก็เยอะนะครับ มีทั้งสดทั้ง
เราเดินเลาะไป
ปิ้งเรียบร้อยนะ
ปลาหมอปิ้ง
ครับ
เห็ด เห็ดต่างๆเอาไปตำน้ำพริกข่าเนาะก็เนาะ
เห็ดเห็ดก็มีหลายชนิดนะครับ
ตำน้ำพริกข่าแล้ว
โอ้ไปหางูหาควายเนี่ยมาเนี่ย
<laughs> ครับ ตั้งในการนะครับมีขายอยู่
หยอดลาบเออต้มยำ
ครับต้มยำไทยลำเนาะ
ยำ
<laughs> โอ้เดินเพลินๆเลยนะครับ
เดินเพลินๆก็มีของขายอยู่
ครับปลาแห้งไข่นะครับ
ไข่เป็ด ข้าวขนม
อ่ะส่องดูอะไรต่อ
หอมแดงเพื่อคนเฒ่าเนาะ
ครับ
โอ้นี่ขายพักนะ
อิ๊ะเลยแม่
พักกาด
โอ้โซนนี้ก็ได้ใบกาดเลยนะ ขายใต้ต้นไม้
อ้างแม่หวาน กินจีก็ได้
หอมแดงอ่ะซื้อหอมแดงหน่อย
หอมแดงมีซาวกับไม่ห้าซีสิ
ครับ
สีสาว หอมแขกเนาะแม่เนาะ
แม่ขาของแพงมันก็แพงอยู่แล้วเนี่ย
หอมแขก
แม่
อ่ะ
ซื้อคนเฒ่า
คนนี้ยังตลาดแตกละ
จ้าคุณแม่ขาของคุณค่ะ จ้า
ก็ได้ทุกอย่างแต่ยกไม่ค่อยไหวนะเนี่ย
<laughs>
หอมกระเทียมนี่สำคัญเพื่อนคนเฒ่าแยกกินนะแล้วก็มีเยอะ
ใช่มันก็เยอะนะโอ้หลากหลายมากเดินกันไม่ไหวไม่ไหวนะให้สมกับเป็นตลาดที่ใหญ่ในเชียงใหม่เนาะ
ขอสักแถมสักถุงได้ก่อน
ใหญ่ที่สุดในเชียงใหม่ กระเทียม
แม่นี่ตัวใดนี่
ร้อยสี่สิบเจ้าเฮ้อป้าหลวงนี่ไหนอ่ะ
ร้อยสี่สิบโลกะ โล หอมแดงเหรอ ห้าสิบอันนี้หอมแขก
นี่สี่สิบเจ้า
อืมหอม
หอมขาวหอมแดงกระเทียม
ถือไว้อยู่เนาะ
อืม
ถือไว้อยู่เนาะเสีย อันนี้ก็ได้นะ
ร้อยสี่สิบ
ครับ
หอมเมืองเฮาลำ
สำคัญ หอมเมือง
หอมบ้านเฮา
ได้ทำอาหารทุกมื้อเนาะก็ต้องจัดนะครับ
เอาซื้อคนเฒ่า คนเฒ่าเห็นว่ามันมันบะหมี่เยอะละที่บ้าน
ครับ
ได้ละของวัตถุดิบหลักของเรา
อ่ะ อันนี้คือครบยัง
ได้ละค่ะเดี๋ยวเดินชมบรรยากาศ
ได้เลยป่ะ
นิดนึง
ร้อยสี่สิบปี้เอาหอมไปเลย
เอาเอามาแล้วครับนี่
อ๋อ
เอามาละ
เอาไปกันเอาใส่ถุงมือ
<laughs> ได้ละ
โอ้ยก่ะ
<laughs> ได้ละได้ละ
อ๋อใส่ถุงมือเหมือนกันมา
เอาใส่ถุงมือเออจะไปตกนะไปได้เก็บให้คนเดียวเด้อ
<laughs> ครับ
เออถ้าตกนี่เก็บยากขนาดนี้อ่า
โอเค
ไปต่อ
ป่ะ เดินต่อครับ เพลิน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 
นี่หมูป่าก็มีนะ หมูป่า
หมูป่าโลละ
สดๆเลยนะ
ร้อยสี่สิบนะครับ ครับ
ฟักทอง อันนี้มาขายไปปลูกอะค่ะ
โอ้
ที่ว่าไปเก๋ณ
ต้นกระบองเพชร
ต้นยาหูปห้องต้นยาหู
ได้ดูได้นะพี่
ตะบองเพชรตะบองเพชร
อืม ครับ
เอาไปปลูกก็ได้กินสดก็ได้ครับ
หาของกินกันนะ
เห็นใน TikTok เขากินกันเนาะ
แม่นแม่นครับ
ไม่เนาะครับ
ขอบคุณค่ะ
สีกินแบบปดีไปล้ำเนาะ <laughs> ครับ
แต่น้องก็มาเคยกินนะ
อ๋อ
หันเพิ่นกินไปดีลอง
ครับ อ่ะ
เกาลัดเกาลัด
เกาลัดก็มีครับ
ชิมได้นะคะ
ครับ หอม
ตัวใหม่ร้อนๆเลยค่ะ
เกาลัด
ครับ อ่ะเรายังเดินดูโซนไหนครับ
ไปแล้วค่ะวัวควาย
ไม่น่าจะทันเห็นวัวควายละเพราะว่าตอนนี้วายครับได้ที่ละ ครับ โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่อาจจะ
เพลินๆครับ
ตัวน้ำพริก
อ่ะลัดล้อมตรงนี้มีปลาไหล
เอ้ยเมื่อเอี้ย
ปลารวมปลา
ครับ
ทำไว้ก็มีสบายเลย
ครับอันนี้ทำไปเสร็จเรียบร้อยละ
มันไปวันนั้นยังมีห้านอยู่น่ะ
พร้อมทำอาหารเนาะแม่เนาะ
ครับ มีทั้งเป็นทั้งแบบ
โอ้ใกล้จะหมดแล
ทำเสร็จเรียบร้อยแล้ว
้วปลาหมอเหลือนิดเดียว
ครับ
จิ้งหรีดมาเจา
จิ้งหรีดแม้งจอนมีก่อแมงจอ้นหรอมี
เจา แมงโจรหมดแล้วค่ะเหลือแต่จิ้งหรีดไข่จ้า
จอนหมดแล้ว ครับ
อ่านได้ขายละ
อ่ะได้ขายอยู่
ขอบคุณเจ้า ขอ ฝั่งนี้ก่อน นี่ควายแห้ง
โอ้ชิ้นควายแห้งเนาะเก็บแล้วเนี่ย
ควายนึ่ง
ถ้าเอาอันเก่าวาง
เนาะ
เก็บแล้วนี้หมูสดเขียงหมูนะครับ
เดี๋ยวลองแวะไปฝั่งนู้นแป๊บนึง
ได้เลย ก็ อัปเดตล่าสุดนะครับ
ถ้ามาหกโมงเจ็ดโมงนี่ ของขายจะเยอะมาก
ครับ
แต่เราได้วัตถุดิบหลักละตั้งใจมาซื้อ
ใช่ ได้ของใหญ่เลย
ของใหญ่
<laughs> ปกติ เดินชมชมเฉยๆไม่ซื้อนะรอบนี้จัดเต็ม
ค่ะ จัดซื้อเลยสองอย่างเลย
ครับ แล้วก็ของกินคนเฒ่ามักเลยเนาะคนเฒ่าชอบกิน
หากินยากนะกว่าจะได้โรคมาก็ต้องรอน้อง
ครับ
วัวน้องควายเกิด
ใช่ ครับ
เอ้ย
โอ้โห โซนนี้ได้ไปการเนาะแต่ว่าวายแล้ว
เป็นเสื้อผ้า
อ่ะ
แต่เราเน้นของกินนะ
อืม
มาช้อปปิ้งกันได้ราคาถูกมาก
ครับ
อันนี้ก็จะขายเป็น มีเมี่ยงมีอย่างด้วยนะเบียร์
ครับ
เมี่ยง
เดินลัดเลาะหลายซอย
ไปดูรถเครื่องเหรอ มีขายมอเตอร์ไซค์นะ แอบเลง
มอเตอร์ไซค์มือสองก็มีเนาะแอบสนใช่ไหมเผื่อไปแว้นในบนดอย
งาน
ครับ
อ่าชากาแฟก็มี
อืม
เก็บแล้วจ้ะ
กาแฟโบราณ
แม่ไปดูรถเครื่องเหรอ
ป่ะ
อันนี้เป็นโซนของกินนะ เก็บหมดแล้วเจ้า
ครับ
ต้องมาเช้าๆ จะมีลาบขาย ลาบกรอบแกงอ่อม
ลาบดิบลาบคั่วแกงอ่อมเนาะ
ยำฮก
ครับต้มแซ่บเนาะ
ต้องมาเช้าๆนี่
อันนี้คือวายแล้วครับ
ถ้าเวลานี้มามีละ
อืม
เป็นยังเราไปทำกันเองที่บ้านเนาะ
ใช่
ร้านลาบวัว
คือหลักๆตั้งใจมาซื้อวัตถุดิบนี่แหละนะครับ
ใช่
วันนี้ อ่า นี่ไง โซนของกินนะครับ
นอ ลาบหมดลืมละค่ะ
มีอยู่ค่ะมีอยู่
<laughs> ลาบก็ยังมีอยู่นะครับนี่
นั่งกินได้อยู่ค่ะ
ครับมี ไส้ย่างหมู ย่างนะครับ
ได้อยู่ครับที่ซ่องอยู่เนาะ
ครับ
มีอยู่ครับมีลาบมียำวุ
อ๋อ ยังมีอยู่
มาสิบเอ็ดโมงยังได้กินลาบอยู่นะคะเนี่ยใน
ครับ
ครับลาบมีครับ
กระมัง ลาบควาย
โอ้นี่
ครับลาบควาย
ทันอยู่แล้วเนี่ยมาช่วงสิบเอ็ดโมงครึ่งก็ยังทันนะเนี่ยครับ
ครับ
<laughs> มาเที่ยวกันได้
นะคะ
ขอบคุณครับนี่ ของกินยังมีอยู่นะครับ ถ้าเดินมาหิวๆนะครับ ป่ะเดินดูโซนไหนครับ
ยังมีให้กินอยู่นะ มันขายถึงเที่ยงเลยนะคะ
ใช่
เนี่ยมันมีคนนั่งกินอยู่
โอ้ นี่โซนนี้คนนั่งกินเยอะ
นี่ไง
ครับ
แกงอ่อมจิ้นหนึ่งหกหกยำหกสดๆเลย
แกงอ่อมชิ้นหนึ่งอันนี้หกเนาะ
มีไข่พวง มีสดๆก็มีขายนะ
สดๆก็มี โอ้ มีเยอะเลยครับดูนะครับ ครับ
อันนี้ อ้อไปหมดแล้วน้องควาย
โอ้ไปหมดแล้ว <laughs> โล่งเลยอ่าไม่เป็นไรเห็นแต่คอกนะครับ
ดูน้องไก่ไปก่อน
ครับ น้องวัวน้องควายไปหมดแล้วนะเหลือแต่ไก่ครับนี่ เหลือแต่ไก่
มีอยู่มีอยู่
ก็ น่าจะเป็นอัปเดตล่าสุดในวันนี้นะครับ อ๋อมีอยู่แล้วครับ
ควาย
อ๋อมีอยู่ อ่ะ อันนี้ควายเผือกนะครับโอ้
ตลาดนัดวัวควายต้องได้เห็นน้องควาย
ใช่แล้ว
นู่นข้างในนู่นเยอะ
ครับ นี่โซนควายนะครับ
ระวังนะ เป็นตลาดใหญ่นะคะ
ใช่
ในจังหวัดเชียงใหม่จะมีตลาดนี้ ตอนนี้ก็จะมีอีกนะกำลังซื้อขายกันอยู่
ก็จะเป็นตลาดนัดที่ใหญ่นะครับ
แม่กำลังจูง
นู่น
ควายขึ้นรถ
ตัวใหญ่ๆเลยนะ
เนี่ย
แต่น้องวัวอ๋อน้องวัวอยู่นู่นนานู่น
จูงควาย
นี่
มันมากันตั้งสี่สี่สี่ห้าเรามา
ครับ
สิบเอ็ดโมงก็ยังได้เห็นอยู่เนาะ
ครับยังทันอยู่นะ โอ้โหตัวใหญ่จริงๆนี่ ครับ
วัวก็มีบ้าง
ครับน้องวัวอยู่ฝั่งนู่น ขนกันเป็นลำรถ
ถ้ามา เช้าๆจะเห็นเต็มนี่เลยนะเบียร์ นี่
อันนี้ดูโล่งๆอะเนาะ
ได้บรรยากาศปั้นจูงมาละ
ครับ
จูงควายมา ขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่งเขียวหวานหนึ่งก็ได้เจ้า
คุณเองบอกว่า
ก่อนกลับ
ขอ จัดซะหน่อยนึง
เมื่อกี้เห็นลาบอะไรอย่างนี้เริ่มหมดแล้วเนาะก็เลยกินขนมจีนดีกว่า
ใช่ คุณยังสายเส้นอยู่แล้วก็จัดไปครับ
น้ำเงี้ยว
ครับ
ตรงที่จอดรถเลยค่ะ ข้างในก็หมดแล้วนะเบียร์นี่ใส่ผักใส่อะไรก็ได้
ครับ นี่มีเซตผักให้ด้วยนะครับ
ใส่ปีหน่อยนึง
จริงๆไปที่อยากกินน้ำยาแต่น้ำยาหมดละเสียดายมากเหลือน้ำเงี้ยวกับเขียวหวานเป็ดหวานก็อร่อย
ผักชีต้น ใช่
ครับเดี๋ยวต้องจัดเขียวหวานสักหน่อยละ
สีเข้มข้นนะนะ
ครับ
ที่ไปเล็งมอเตอร์ไซค์มา น่าสนเนาะ
<laughs> เผื่อแว้นบันดอยเนาะ
เนี่ย
ที่นี่ก็มีรถมือสองขายด้วยนะครับรถถีบรถเครื่องนะ
เข้มข้น
ครับ
อร่อยเข้มข้นมาก
อือหือสายเส้นต้องโดน
อืม
อ่ะลองเขียวหวานสักนิดนึง
เขียวหวานน่ากินเนาะ
ครับ
เขียวหวานไก่ อืม
อือหือ อื้อหือชอบอันไหนครับ คนละแบบ
คนละแบบ
ครับ
อืม เติมพลังก่อน
โอ้โหตัวใหญ่มาก
ซื้อไปเลี้ยงนะ
ครับ
น้าเอี้ยงก็เลี้ยงวัว นุ่งเหลือวัวหนึ่งตัว ไปมาแอว Chiangmai เส้นดอยถนนเลยค่ะ
ครับ
อ่าห่างจากในตัวเมืองประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ ก็จะถึงตลาดนัดวัวควายทุกๆวันเสาร์ตีสี่ถึงเที่ยงเที่ยงนะ มาแอวกันได้เจ้า
ครับ
คนต่างจังหวัดก็มาแอว มาพอบรรยากาศโบราณโบราณกันเนาะเจ้า
อยู่ที่อำเภอสันป่าตองจังหวัดเชียงใหม่เนาะ
เจ้า
ครับ
วันนี้ก็จากไปด้วยบรรยากาศนะได้ของไปทำอาหารและรับมาหมายให้ไปที่ได้ชิมนะเพราะว่าเรามากินสัตว์ใหญ่เนาะ
ได้เลย แต่คนนี้ยังจะรับอาสาในการทำอาหารอีกแล้วนะ
เดี๋ยวจัดเต็มฝีมือสูตรโบราณของพ่อเลยเจ้าเดี๋ยวชวนพ่อมาทำอาหารเนาะ
ครับ ได้เลย
ไปละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะๆนะครับ
มาแอลได
ค้รับ